สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะเดินไปที่ร้านคาเฟ่นะคะ ร้านคาเฟ่นี่ก็จะอยู่ริมทะเลสาบค่ะ เป็นร้านคาเฟ่ที่อินดี้มากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดด อากาศก็อยู่ที่ ยี่สิบหก องศา แดดดีมากค่ะทุกคน นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะ ที่ช่วงหน้าร้อนเราจะมานั่งกันนะคะ มีผักสวนครัวด้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ย ถั่วลันเตา ใช่ไหม ใช่ นี่ก็เป็นถั่วลันเตาค่ะ โอ้ยเห็นแล้วอยากกินผัดถั่วลันเตาเลยอะ ที่นี่ก็คือเขาจะปลูกผักไว้รอบๆที่เรานั่งนะคะ ที่โต๊ะก็จะสามารถปิ้งย่างบาร์บีคิวได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าใครมาแล้วอยากย่างอะไรก็สามารถย่างได้ โอ้ยถั่วลันเตาน่ากินมาก เราเดินมาถึงร้านแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าวันนี้ร้านเปิดห้าโมงเย็นค่ะ สรุปก็คือร้านเปิดห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะทุกคน อดเลยค่ะ มันแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเอาวิวสวยๆมาฝากทุกคน เราก็เดินเล่นแถวๆนี้แทนแล้วกัน เพราะว่าร้านเขาไม่เปิด
บ๊ายบาย บ๊ายบายเขาหน่อย
แล้วเราก็ตัดภาพมาที่ร้านคาเฟ่นะคะ วันนี้เราสั่งเป็นน้ำส้มค่ะ เป็นน้ำส้มคั้นสด แล้วก็นี่เลยค่ะ ขนมทิมเบอริงที่เราอยากกินมานานมากแล้ว วันนี้เราได้กินเป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก สมกับการรอคอย